กันทำขนมอิตาลีกัน ชื่อว่า Panettone Panettone เป็นขนมที่ค่อนข้างทำยากพอสมควรเลยนะคะ เราไม่พูดมากหรอกขั้นตอนการทำอันแรกเลยก็คือจะมี แป้งที่เราผสมไว้ครั้งแรกก็คือจะเป็นแป้ง จะมียีสต์ผสมกับน้ำอุณหภูมิห้องคนให้ละลายใส่นำ้ตาลนะคะ แล้วก็ใส่แป้งแล้วก็ นวดให้เข้ากันคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ1คืนหรือ3ชั่วโมงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องรอให้เขา ฟูเต็มที่ถึงจะเอามา ผสมกับขั้นตอนที่2ตัวนี้เราก็ต้องปิดเขาไว้นะคะเพราะว่าฟูเต็มที่แล้วเอามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะพูดว่าไม่ได้ยุ่งยากจริงๆมันก็ยุ่งนั่นแหละเนาะ ขั้นตอนที่2เราเอาง่ายๆนะแบบเราทำที่บ้านเราไม่ได้ทำขายนะคะเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียส จริงๆแล้วอ่ะเราทำขวัญทำมาหลายรอบแล้วล่ะขั้นตอนที่2ก็จะมีแป้งมานิโทบาหรือว่าเป็นแป้งทำขนมก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบ้านว่าจะใช้เป็นแป้งอะไรที่บ้านจะใช้แป้งมานิโทบาแต่ถ้าคนไม่มีแป้งมานิโทบาก็ให้ใช้เป็นแป้ง เบอร์00นะคะเบอร์00ทำได้สารพัดทุกอย่างนะคะ จากนั้นก็ใส่ เราจะใส่ไอ้ lievito ก็คือผงฟูสำหรับทำมานิโทบานะคะใส่ลงไปเลย ไม่หัวเลื่อย โอเค ใส่นำ้ตาลลงไป เราจะใส่ลงไปเลยนะ ง่ายๆนะ คนให้เข้ากันนิดนึง คนให้เข้ากันนิดนึง จากนั้นเราเอามาใส่เครื่องนะคะ อย่าลืมเติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป แล้วก็ เปิดเครื่องค่ะ จากนั้นเราก็มาตอกไข่ แยกไข่ขาวออกจากไข่แดง โอเค เราแยกไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนเนยจะต้องเป็นเนยอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสำคัญมากเลย เนยจะต้องนิ่มมากๆนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันสิ่งที่เรา แป้งที่เราใส่ในเครื่องนะคะ ก็ ได้ประมาณนี้ ก็พยายามเราสามารถหยดน้ำลงไปได้นิดนึงไม่เยอะ ประมาณนี้ก็ให้เขา ทำการนวดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สามารถเติมความหวานได้เท่าที่เราต้องการเราก็เติมลงไปนิดนึง เพื่อที่จะให้เขาหวานขึ้น สูตรมันก็มีหลายแบบแล้วแต่คนทำเนาะ ที่บ้านก็จะทำเป็นใส่น้ำไม่ใส่เนยนะคะ ก็รอให้เขานวดให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราถึงจะใส่ไข่ เรานำ ขั้นตอนที่1ที่เราหมักไว้จนฟูแล้ว มาใส่รวมกับขั้นตอนที่2ค่ะ ก็เทใส่ลงไปเลย มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเราถึงต้องแยกเป็น2ส่วน เพราะว่าส่วนที่1อ่ะคือมันต้องหมักไว้ข้ามคืนหรือว่าหมักไว้ 3-4 ชั่วโมงเลย แล้วถึงจะเอามาผสมกับขั้นตอนที่2แตกต่างกันยังไงแตกต่างแน่นอน เพราะว่าขั้นตอนที่2มีไข่ ขั้นตอนที่1ไม่มีไข่ ปาเนตโต้เนี่ยดูเหมือนจะทำง่าย แต่จริงๆเราไม่ได้ง่ายค่ะ ก็ยากสำหรับมือใหม่นะคะ Panettone เนี่ยเป็นขนมของอิตาลี ในช่วงเทศกาล ใกล้ๆปีใหม่หรือว่าช่วงปีใหม่อะไรประมาณนี้ โอเค จะเละไปหมดเลย ติด แล้วก็ เปิดเครื่องค่ะ ก็ให้เขาเข้ากันประมาณ 30 นาทีนะคะ ปั่นให้เขาเข้ากัน นวดให้เขาเข้ากันประมาณ 30 นาที ก็ค่อยๆเปิดเครื่อง อย่าเปิดเครื่องแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทยอยใส่ไข่ เปิดเครื่องค่ะ ก็ใช้เครื่องนวดนวดจนกว่าเขาจะเข้ากัน เรามาใส่ผิวส้มกัน ก็คือจะเป็น ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญก็คือเนยในอุณหภูมิห้องก็คือเราก็คือจะค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ลงไป ทยอยใส่ การทำ Panettone เนี่ยมันใช้เนยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือเนยจะต้องนิ่ม ในลักษณะต้องเป็นประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอา เนยนะคะ มาทาไอ้ ที่เราจะเอาแป้งมาใส่นะคะ เอาเนยมาทาพักไว้ก็คือจะต้องเป็นเนยอุณหภูมิห้องเท่านั้น ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นลูกองุ่นแห้ง ซึ่งเราจะต้องเอาไปแช่น้ำจนนิ่มนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเขา แล้วก็เอาน้ำออกให้มันสะเด็ดน้ำว่างั้นเถอะ โอเค เราก็มารอไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปดูแป้งกันค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าแป้งอย่างนี้ยังใช้งานไม่ได้นะคะ ยังใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องนวดเขาไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณอีก 30 นาทีนะคะ คือนวดแป้งค่อนข้างนานเลยค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยคือแป้งเราอะยังใช้งานไม่ได้นะคะ ก็ นวดต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เอาค่ะ เรามาเช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่าแป้งได้แล้วยัง ก่อนที่เราจะไปจับแป้งมือจะต้อง ทา เนยนะคะ เราก็มาเช็คแป้งว่าได้หรือยัง จริงๆแล้วก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้คือได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะขอนวดอีกนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วได้แล้วค่ะ ประมาณนี้คือได้แล้วนะคะ แต่ขวัญจะขอนวดอีก 20 นาทีแค่นั้นเองนะคะ เราก็เป็นการว่าใช้ได้นะคะ เราเช็คแป้งนะคะ เราจะต้องนวดอีก 20 นาที มันจะยุ่งยากกับการนวดนะคะ ต้องนวดอีก 20 นาทีนะคะ หลังจาก 20 นาทีก็เป็นการใช้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจาก 20 นาทีที่เรานวดเสร็จแล้วเรามาเติมอะไรกันนะคะ แป้งเราได้ที่แล้วนะคะ ถือว่าใช้งานได้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ องุ่นที่เราแช่น้ำแล้วเอาน้ำออกหมดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการนวดให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็นวดเสร็จแล้วมาเอาออกกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งจะต้องชุบ จะต้องทาน้ำมันนะคะ ทาเนย เป็นเนยก็ได้น้ำมันก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าทุกๆครั้งเราจะต้องใช้เนยหรือน้ำมันนะคะ ในการ ที่ไม่ให้เขาติด เพราะว่าถ้าเขาติดแล้วเนี่ยมันจะ เนี่ยอย่าลืมทาในตัวนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหมักเขา เราก็มาเช็คเขานิดนึงนะ เราจะต้องเช็คด้วยมือนะ ถึงแม้ว่าเราจะนวดแล้วก็ตาม เพราะว่ายังมีด้านล่างเห็นไหม ยังมีด้านล่างที่ยังไม่ทั่วถึง ถึงแม้ว่าเราจะนวดนานสักแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้อง มีเทคนิคในการเช็คตัวขนม Panettone ขนมอิตาลี Panettone เหมือนจะทำง่ายแต่ไม่ง่ายนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะหมักเขาอีกประมาณ1คืนนะคะ โอเค เราจะต้องเทใส่ตัวนี้ เราจะหมักด้วยกะละมังตัวนี้ไม่ได้ เพราะกะละมังมันเล็ก เดี๋ยวเราจะไปล้างตัวนี้แล้วเอามาหมักค่ะ มาต่อกันค่ะ ก็เราจะต้องถ่ายตัวนี้มาใส่โถตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเล็กเวลามันฟูแล้วมันจะล้นนะคะ เราก็มาใส่ โถอันนี้ คือเราจะต้องทาเนยทุกครั้ง นะคะ ทาเนย ขั้นตอนต่อไปก็คือเทเจ้าตัวนี้ออกมา เห็นไหม เขาจะเทง่าย เขาจะไม่ติด เห็นไหมคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าใช้แถบก็ได้ คลุมนะคะ หรือจะใช้เป็นที่คลุมอาบน้ำโดยทั่วไปของที่เราใช้อยู่คลุมก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นอันที่ใหม่เท่านั้นนะคะ มันก็จะสะดวกสำหรับการใช้งาน ก็ครอบเขาไว้อย่างนี้นะคะ 1 คืนค่ะ นะคะ เดี๋ยวครบ 1 คืนแล้วเรามาดูกันว่าทำขั้นตอนอะไรต่อไป ที่สำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย อยากจะบอกว่าคือจะต้องเตรียม กระดาษ ห่ออย่างนี้นะคะ คือขาดไม่ได้เลย คือเราจะต้องเตรียมเลยตัวนี้นะคะ เป็นเล็กเป็นใหญ่แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ จะต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ที่จะเอาขนมมาใส่ในตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เราไป รออีก1คืนที่จะให้เขาฟูนะคะ ก็พักในห้องธรรมดานะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็พองเต็มที่แล้วเราก็รอที่จะเอามานวด หรือว่าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็เราก็จะใส่ในโถแบบนี้นะคะ ในกระทงแบบนี้แล้วก็หมักเขาไว้อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงถึงจะนำไปอบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาขึ้นฟูประมาณ สักชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วแต่นะคะ ก็ต้องรอเขาก่อนจนฟูจนระดับที่มันได้มาตรฐานก็คือเต็ม ถึงจะนำไปอบได้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ทาไข่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เราจะมาแกะนำ้ตาลค่ะ จะแกะนำ้ตาล เป็นนำ้ตาลเม็ดแบบนี้นะคะ ก็ ไม่ต้องอะไร ฟูประมาณนี้เราสามารถนำไปอบได้แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องเปิดเตาไฟให้ได้15 นาทีอุ่นเตาให้ได้15 นาทีถึงจะอบค่ะ เราไปอบกันเลยค่ะ เรากำลังอบค่ะ เราอบที่ประมาณน่าจะ15 นาที 20 นาทีนะคะ เราอบ 20 นาที แล้วก็ใช้ไฟประมาณ 170 นะคะ ความร้อนนะคะ 170 นะคะ ก็ค่อยๆเช็คนะคะ เพราะว่าเตาเนี่ยขึ้นอยู่กับ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วน2ชิ้นนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมเอาไปอบแล้ว เพราะว่าเขาพองเต็มที่แล้ว เพราะว่าเวลาเราอบเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า Panettone ขนาดนี้เราควรที่จะเอาไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ วางเขาไว้ให้ฟู 4 ชั่วโมง แล้วต้องฟูได้ประมาณนี้ ถึงจะนำไปอบได้นะคะ Panettone เนี่ยเหมือนกับว่าทำง่ายแต่ไม่ง่ายเลยค่ะ จริงๆแล้วยุ่งยากพอสมควรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ Panettone ตัวใหญ่ๆนะคะ เราใส่ประมาณแค่นี้นะคะ แป้งเราใส่แค่นี้เขาจะฟูเท่าตัว แล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกประมาณนี้ หรือเยอะกว่านี้เวลาเราอบนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันนี้เหตุผลที่เราจะต้องคว่ำหัวเขาลง เพราะว่า มันเป็นเทคนิคของชาวอิตาลีเพื่อที่จะให้ขนมเนี่ยอร่อยมากขึ้นแล้วมีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ก็คว่ำหัวเขาไว้อย่างนี้คืนนึงค่ะ 1 คืนนะคะ แล้วก็รอให้เขาเย็น ถ้าเรากินตอนร้อนๆน่ะเขาจะไม่อร่อยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้เขาเย็นอย่างเดียวเลยนะคะ โอเคละ ก็คว่ำเขาไว้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเย็นแล้วค่ะ ถ้าอบอันใหญ่เราใช้ไฟ 170 เหมือนกัน แต่ว่าให้อบเป็นเวลา 30 นาทีหรือ 35 นาทีค่ะ ไฟร้อนทั้งบนและล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟัน ในการที่จะคว่ำหน้าเขาลงนะคะ อุ๊ย มันร้อนน่าดูเลย ทำไมเราถึงต้องใช้ไม้พวกนี้ เพราะว่าความอร่อยของปาเนตโต้เนี่ย คือมันต้องจิ้มแล้วฟั่มเขา แล้วก็รอให้เขาเย็น มันเป็นเทคนิคของการทำขนมอิตาลีจริงๆนะคะ มันก็ถามว่ายากไหม มันก็ยากนั่นแหละ เพราะมันร้อนไง โอเค เนี่ยเราก็เสียบเขาให้ได้ประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอเสียบอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีปัญหา ก็เสียบให้ทะลุออกไป เห็นไหมคะ เสียบให้ทะลุ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสียบให้ทะลุ จากนั้นเราก็ไปเอาหม้อมาค่ะ หม้อ บ้านไหนมีหม้อก็ใช้หม้อนะคะ บ้านไหนไม่มีหม้อก็ใช้ไอเดีย แล้วแต่ละคน โอ้ยมันร้อน ก็ฟั่มเขาลงไปอย่างนี้เลยค่ะ 1คืนนะคะ รอจนกว่าเขาจะเย็นนะคะ ถึงจะมาหั่นทานได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คว่ำลงไปในหม้อเลยค่ะ เอ็กโกลา ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็รอให้เขาเย็นถึงจะมาหั่นกันค่ะ เทคนิคของขวัญนะ ขวัญก็จะใช้ไอ้ตัวที่คลุมอาบน้ำคือยังใหม่อยู่นะคะ แกะที่ยังใหม่ก็เอามาคลุมอย่างนี้ แล้วเราเอาไปไว้ข้างนอกบ้าน ก็คือว่าที่อิตาลีมันหนาวใช่ไหม เราเอาไปไว้นอกบ้านนะ สักครู่ถึงจะเก็บเข้ามาเนาะ มันก็จะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ แต่ว่าคือเอามาไว้ในบ้านอีกคืนนึง หนึ่งให้ครบ1คืนว่างั้นให้มันเย็นน่ะนะ ถึงจะหั่น แต่ว่าอย่าลืมปิดตัวนี้นะคะ อย่าลืมปิดตัวนี้เพราะเตรียมหั่นค่ะ นิ่มมากค่ะ ขนาดเย็นนะคะ คือเย็นแล้วนะ นิ่มค่ะ นิ่มมากค่ะ นิ่มนิ่มนิ่ม นิ่มเลยค่ะ ผ่านค่ะ แต่เสียดายไข่ไม่ค่อยเหลืองนะคะ ไข่ไม่ค่อยเหลือง เสียดายไข่ไม่เหลือง ถ้าไข่เหลืองจะสวยกว่านี้เยอะเลย นิ่มค่ะ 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 Mio panettone finito ora.